มีพี่ๆหลายท่านนะคะ สอบถามกันมาว่าการเลี้ยงตั๊กแตนกรงที่มีรูแบบนี้ตั๊กแตนฟักมาจะลงรูไหมเดี๋ยวจันเจ้าจะอธิบายให้พี่ๆฟังนะคะ
กะ คือ
เราไม่ได้เลี้ยงตั๊กแตนกรงที่มีรูแบบนี้ตั้งแต่แรกฟักกรงที่มีพื้นเป็นรูแบบนี้ใช้เลี้ยงตั๊กแตนที่มีอายุสิบวันขึ้นไป
ก นี้
โดยก่อนที่เราจะเอาตั๊กแตนมาไว้ในกรงนี้นะคะ เราจะต้องนำตั๊กแตนไปอนุบาลในกรงอื่นก่อน
คะ
กรงที่มีพื้นแบบนี้เลยค่ะ พอตั๊กแตนมีอายุครบกำหนดที่สามารถย้ายไปกรงที่มีรูได้แล้ว เราก็ทำการจับมาไว้ในกรงที่มีรูแบบนี้เลยค่ะ มีพี่ๆสงสัยนะคะว่ามันจะยุ่งยากไหมสำหรับจันเจ้านะคะ
ค่ะ ไหม
มองว่าไม่ยุ่งยากค่ะ เราย้ายแค่ครั้งเดียวพี่ๆสามารถอนุบาลตั๊กแตน
หรือ
โดยทำกระชังแบบเลี้ยงกบก็ได้ค่ะ จะไม่มีพื้นที่ยึดไว้นะคะ
ค่ะ
พอตั๊กแตนได้อายุแล้วก็สามารถยกทั้งกระชังมาเทใส่ในกรงที่มีรูแบบนี้ได้เลยจะทำการย้ายง่ายกว่ากรงที่มีพื้นติดนะคะ
ค่ะ ก็
แล้วก็มีข้อสงสัยอีกว่า
คะ
แล้วช่วงที่ตั๊กแตนจับคู่วางไข่ เราจะใส่กระบะทรายได้ไหม จันเจ้าเคยเลี้ยงมาแล้วนะคะ สามารถใส่กระบะทรายได้ พื้นที่เป็นรูแบบนี้เป็นพลาสติกแข็งค่ะ มีความแข็งแรงและเหนียวทน สามารถรองรับน้ำหนักได้ แต่การทำกรงนะคะ ควรมีคานยึดเพื่อรองรับน้ำหนักด้วย แล้วก็มีคำถามต่อมาอีกนะคะว่า แล้วตั๊กแตนจะไข่ลงรูไหมคือถ้าเราวางกระบะทรายที่เพียงพอ
ก็
ตั๊กแตนจะไม่ไข่ลงรูและไม่ไข่ใส่ขี้ค่ะนี่แค่เป็นแนวทางนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเก็บมูลตั๊กแตนเหมือนจันเจ้านะคะก็สามารถนำไปปรับใช้ในฟาร์มของตัวเองได้การเลี้ยงทุกอย่างนะคะ
ค่ะ คะ ได้
ก็มีข้อดีข้อเสียพี่ๆท่านใดที่มีไอเดียดีๆ
พี่
ก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับจันเจ้านะคะ ก็เป็นแนวทางที่อยากมานำเสนอให้พี่ๆได้ชมได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้จันเจ้าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คะ